นี่เต็นท์อิ๋วนะคะ ซึ่งมานอนขึ้นอืดอยู่คนเดียว เปิดไงล่ะเนี่ย เอว ตื่น มึงลำบากมากเลย ช้างขึ้นอืดอยู่ อุ้ย กล้องไม่โฟกัสเลย เอว
โอ้ยอะไร
ตื่น
อ้ายอยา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 
ตื่น
อยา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 
มาเร็วๆ
อยาอยาอยา
มึงจะไปดูน้ำตกไหม
ดูดีดู
ดูอะไรล่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โห บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ
นี่มึงตื่นแล้วเหรอ มึงแปรงฟันยัง
จังเลย โอ้โหสดชื่นมากอ่ะ
อ่านั่ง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  ตื่นปุ๊บก็ถ่ายรูปเลย งงสุด
โอ้ยง่วงนอนมากอ่ะโอ้โอ้ยตื่นขึ้นมาคือแบบดีอ่ะแสบมาก
เอ อ เออแสบตาไหม